สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะกลับมาสู่วิชาภูมิศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูสิรินาถพงษ์ธนูนะคะ จะมาสอนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งในเรื่องภูมิศาสตร์กับวิถีชีวิตและกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะ มาดูนะคะว่าสำหรับวันนี้เรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์กับวิถีชีวิตและกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกคือความสำคัญของการศึกษาภูมิศาสตร์กับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ หัวข้อที่ 2 คือแหล่งข้อมูลของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และหัวข้อที่ 3 คือประเภทกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะ มาดูนะคะว่าหัวข้อที่เรากำลังจะเรียนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับขอบเขตอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าภูมิศาสตร์เศรษฐกิจนะคะเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะทางกายภาพหรือลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่มีความสัมพันธ์กันกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจของพื้นที่นั้นๆนะคะหรือเราอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่าภูมิศาสตร์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเหมือนการตั้งคำถามว่าพื้นที่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรบ้างและกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นมีความสัมพันธ์กับพื้นที่อย่างไรค่ะ เรามาดูนะคะว่าความสำคัญของการศึกษาภูมิศาสตร์กับกิจกรรมทางเศรษฐกิจมีความสำคัญอย่างไรนะคะเนื่องจากว่านะคะสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการที่จะบอกว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งนะคะความสัมพันธ์ระหว่างภูมิศาสตร์กับกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นมีการแบ่งออกไปหลายระดับไม่ว่าจะเป็นในตั้งแต่ระดับชุมชนระดับหมู่บ้านระดับท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งระดับประเทศค่ะ เรามาดูนะคะเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบในการผลิตหรือการแลกเปลี่ยนเนื่องจากว่านะคะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีผล ทำให้กิจกรรมของแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันมันอย่างภาพแรกที่นักเรียนเห็นนี้นะคะเป็นภาพนะคะทะเลไทยบริเวณจังหวัดภูเก็ตเนื่องจากว่าจังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยอยู่นะคะรอบล้อมไปด้วยทะเลนะคะถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศทำให้กิจกรรมส่วนใหญ่ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเน้นไปในเรื่องของการบริการและการท่องเที่ยวในขณะที่อีกภาพหนึ่งนะคะภาพนี้เนี่ยเป็นภาพแสดงพื้นที่การทำนาของประเทศไทย ซึ่งจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่เราใช้ทำนาส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากว่าบริเวณที่เหมาะแก่การปลูกข้าวเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะต้องเป็นบริเวณที่ราบหรือที่ราบลุ่มแม่น้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการแบ่งนะคะว่าถ้าสมมติเป็นนาปีเราจะพบการปลูกข้าวนาปีได้มากที่สุดในภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา แต่ถ้าเป็นการทำนาปรังนะคะ ถ้าเป็นการทำนาปรังเนี่ยก็คือการทำนาปีละ2ครั้งนะคะ จะพบมากบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง ซึ่งจังหวัดที่สามารถปลูกข้าวนาปรังและมีพื้นที่ในการทำนาปรังมากที่สุดก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นในระดับประเทศนะคะ เขาบอกว่าในระดับประเทศเนี่ยสินค้าส่งออกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาเลยว่าประเทศนั้นๆเนี่ยมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอะไรบ้างครูยกตัวอย่างนะคะ ประเทศแรกประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเน้นการส่งออกนะคะ สินค้าทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังนะคะหรือสับปะรด มันก็สะท้อนว่าข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังเนี่ยเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้นะคะในบริเวณที่เป็นพื้นที่ลุ่มนะคะมีปริมาณน้ำเพียงพอนะคะ แสดงว่าโดยส่วนใหญ่ของประเทศไทยเรานะพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกเหล่านี้ได้นะคะก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง ต่อมาค่ะประเทศที่2นะคะประเทศบรูไนนะคะสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศบรูไนก็คือน้ำมันและก็แก๊สธรรมชาติ สาเหตุที่บรูไนนะคะมีการส่งออกน้ำมันและแก๊สธรรมชาติมากเนื่องจากว่าบริเวณชายฝั่งของประเทศบรูไนเนี่ยเป็นแหล่งแก๊สธรรมชาติ แล้วก็ปิโตรเลียมที่สำคัญของภูมิภาคนั่นเองนะคะ และต่อมาค่ะประเทศสุดท้ายที่ครูจะนำเสนอนั่นก็คือประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวเนี่ยมีการส่งออกไม้ซุงไม้แปรรูปนะคะทำไมประเทศลาวถึงเน้นการส่งออกไม้ซุงและไม้แปรรูปนะคะ เนื่องจากว่าภูมิประเทศของประเทศลาวเนี่ยเป็นพื้นที่สูงนะคะ ซึ่งมีทรัพยากรที่สำคัญนั่นก็คือป่าไม้นั่นเองค่ะ แค่นั้นไม่พอค่ะ ในระดับโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะของแต่ละประเทศของโลกเนี่ยด้วยความที่เรามีทรัพยากรที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะคะสินค้าส่งออกก็จะมีความแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีนะคะสามารถทำให้แต่ละประเทศ สามารถแลกเปลี่ยนปัจจัยการผลิตได้สะดวกมากขึ้นนะคะแต่เรายังคงยึด การผลิตหรือการส่งออกสินค้าตามศักยภาพของทรัพยากรที่มีในประเทศ เนื่องจากว่าถ้าสมมติเราใช้วัตถุดิบจากต่างประเทศเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือต้นทุนการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะคะภาพนี้นะคะเป็นแผนที่แสดงการปลูกยางพาราของโลกนะคะ ซึ่งนะคะถ้าสมมติเรามีความรู้นะคะโดยพื้นฐานแล้วยางพาราเนี่ยเป็นพืชที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีบริเวณศูนย์สูตร เนื่องจากว่ายางพาราเนี่ยเป็นพืชที่ต้องอาศัยความชื้นนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยทำให้นะคะยางพารานะคะถูกนำไปปลูกในพื้นที่ที่ถึงแม้ว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีปริมาณน้ำฝนน้อยมากเท่าไหร่ก็ตาม เหมือนอย่างปัจจุบันเนี่ยคือในอดีตนะคะที่มีการปลูกยางพารามากที่สุดของประเทศไทยก็คือบริเวณภาคใต้นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำยางพารามาปลูกในภาคอีสานเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่สะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำให้เราปลูกพืชในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมก็ตาม นอกจากความรู้ของวิชาภูมิศาสตร์เศรษฐกิจที่เราเนี่ยสามารถบอกได้ว่าพื้นที่ไหนเหมาะสมที่จะทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจประเภทใดนะคะ เรายังสามารถนำความรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์เศรษฐกิจเนี่ยไปวางแผนหรือกำหนดนโยบาย หรือแม้กระทั่งการพัฒนาธุรกิจให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ มาดูนะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจเราสามารถหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลไหนได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อมูลขั้นที่ 1 เราเรียกว่าข้อมูลขั้นปฐมภูมิ ซึ่งข้อมูลขั้นปฐมภูมินะคะ คือข้อมูลที่ได้จากการจัดเก็บ จากชุมชนหรือจากหมู่บ้านโดยตรงนะคะ ในขณะที่ข้อมูลขั้นที่2เนี่ยเกิดจากการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้จากขั้นปฐมภูมิ มารวบรวมกันไว้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วข้อมูลในระดับทุติยภูมิเนี่ยจะเป็นข้อมูลในระดับของจังหวัดภูมิภาคประเทศ หรือว่าข้อมูลที่รวบรวมไว้ทั้งหมดทั้งโลกเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ข้อมูลขั้นปฐมภูมิเนี่ยได้จากอะไรก็คือได้จากการที่เราลงไปสำรวจพื้นที่ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยอาจจะได้จากการสำรวจสำมะโนประชากรก็ได้ ส่วนข้อมูลขั้นทุติยภูมินะคะ ก็คือได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ เอามารวมกันไว้ในที่เดียว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าเนี่ยถ้าเราต้องการจะศึกษาข้อมูลเหล่านี้สามารถเข้าไปศึกษาได้จากเว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆมีหน่วยงานอะไรบ้างอันแรกค่ะ เป็นหน่วยงานนะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ก็คือของสหประชาชาตินะคะ อันนี้ก็สามารถให้ข้อมูลและให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยว ต่อมานะคะ หน่วยงานที่2นะคะ หน่วยงานนี้นะคะเรียกว่า
องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ
หน่วยงานที่3ค่ะนะคะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเงินและก็ธุรกิจนั่นก็คือธนาคารโลก และอีกอันนึงค่ะ เป็นหน่วยงานนะคะที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ หน่วยงานนี้เรียกว่าองค์กรเกษตรของสหรัฐอเมริกา อันนี้เป็นองค์กรระดับสากล มาดูองค์กรของประเทศไทยมีอะไรบ้างนะคะ หน่วยงานแรกเลยก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ อยากรู้ว่าปัจจุบันมีการปลูกข้าวหรือว่ามีการเลี้ยงสัตว์มากน้อยแค่ไหน สามารถเข้าไปศึกษาที่สำนักงานสถิติแห่งชาติได้เลย ต่อมานะคะ เป็นหน่วยงานนะคะเกี่ยวกับ สำนักงานเกี่ยวกับการเกษตรหน่วยงานเมื่อกี้นะคะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลด้านการเกษตรหน่วยงานต่อมาคือกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจด้านอุตสาหกรรมเป็นหลักนะคะแล้วก็หน่วยงานสุดท้ายค่ะอันนี้เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานั่นเองนะคะต่อไปค่ะเรื่องเกี่ยวกับประเภทของกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยนะคะมีด้วยกันทั้งหมด4ระดับนะคะซึ่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันพูดถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบุคคลหรือกลุ่มคน แบ่งออกเป็น4ประเภทเมื่อกี้ใช่ไหมคะมีก็คือการผลิตการกระจายการแลกเปลี่ยนแล้วก็การบริโภคซึ่งนะคะกิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับภูมิศาสตร์นั่นก็คือเรื่องของการผลิตนะคะซึ่งการผลิตเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3ขั้นก็คือขั้นปฐมภูมิขั้นทุติยภูมิและขั้นตติยภูมิแต่สำหรับวันนี้ครูจะพูดในเฉพาะเรื่องของกิจกรรมขั้นปฐมภูมิก่อนนะคะซึ่งหัวข้อของวันนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น3หัวข้อที่สำคัญสำคัญด้วยกันก็คือหัวข้อที่1ค่ะการกระจายของแรงงานในกิจกรรมขั้นปฐมภูมิสำหรับหัวข้อที่2ก็คือการกระจายของพื้นที่กสิกรรมและหัวข้อที่3คือการกระจายของการเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์และการประมงนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนี้นะคะครูบอกก่อนว่ากิจกรรมการผลิตขั้นปฐมภูมิคืออะไรนะคะการผลิตขั้นปฐมภูมิคือการที่เราเนี่ยใช้ประโยชน์จากกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรการเลี้ยงสัตว์การประมงการทำเหมืองแร่นะคะซึ่งกิจกรรมในขั้นนี้เนี่ยจะสามารถนะคะให้ผลผลิตเราจะนำผลผลิตจากการผลิตขั้นนี้เนี่ยนำไปแปรรูปเพื่อให้เกิดสินค้าและบริการในขั้นต่อไป กลับมาที่เรื่องของเรานะคะ มาดูนะคะเรื่องของการกระจายของแรงงานในกิจกรรมขั้นปฐมภูมินะคะถ้านักเรียนดูภาพเนี่ยเป็นแผนที่โลกนะคะจะมีพื้นที่ที่เป็นสีขาวและพื้นที่ที่เป็นสีเขียวแผนที่นะคะฉบับนี้แสดงอะไรนะคะแผนที่ฉบับนี้นะคะเป็นแผนที่ที่แสดงการจ้างงานในภาคเกษตรกรรมนะคะถ้านักเรียนพิจารณาดูดีๆจะเห็นได้ว่าบริเวณที่มีการจ้างงานในภาคเกษตรกรรมมากที่สุดก็คือบริเวณทวีปแอฟริกานะคะส่วนที่อยู่ถัดลงมาจากทะเลทรายซาฮารานะคะรวมไปถึงบริเวณภูมิภาคเอเชียใต้และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งนะคะแล้วบริเวณอื่นไม่มีการจ้างงานไม่มีการจ้างแรงงานในภาคการเกษตรเลยหรือเปล่านะคะประเทศที่เป็นสีขาวเนี่ยอาจจะบ่งบอกได้ว่าประเทศนั้นนะคะเน้นในเรื่องของอุตสาหกรรมมากกว่าเกษตรกรรมนั่นเอง คราวนี้มาดูในส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะประเทศที่มีการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมมากที่สุดก็คือประเทศลาว ประเทศเมียนมาและประเทศกัมพูชานะคะ ต่อมา บริเวณนี้นะคะเป็นแผนที่นะคะแสดงการกระจายตัวของผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าบริเวณที่มีสีเขียวเข้มหรือสีเหลืองเลยเนี่ยจะมีการทำเกษตรกรรมค่อนข้างสูงนะคะสรุปด้านล่างเนี่ยจะเห็นได้ว่านะคะมีความแตกต่างกันระหว่างภาคแต่ละภาคนะคะอย่างเช่นภาคกลางก็จะมีการกระทำเกษตรกรรมค่อนข้างน้อยนะคะภาคเหนือมากมาหน่อยนะคะส่วนภาคที่มีการทำเกษตรกรรมมากที่สุดนั่นก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง ต่อมาการกระจายของพื้นที่เกษตรกรรมนักเรียนเห็นภาพนี้นะคะจะมีสีเหลืองอ่อนไล่ไปจนถึงสีแดงเข้มนะคะคืออะไร แผนที่ฉบับนี้นะคะแสดงพื้นที่การทำการเกษตรโดยนะคะจะเห็นได้ว่าการทำการเกษตรเนี่ยจริงๆแล้วมันกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะในทวีปเอเชียเนี่ยบริเวณที่มีการกระจายตัวของการทำการเกษตรมากที่สุดเนี่ยจะอยู่บริเวณประเทศคาซัคสถานประเทศจีนแล้วก็ประเทศอินเดียนะคะส่วนในทวีปยุโรปเนี่ยจริงๆแล้วทวีปยุโรปเนี่ยเป็นทวีปที่เน้นไปในเรื่องของการทำอุตสาหกรรมนะคะแต่ประเทศที่เน้นในเรื่องของการทำการเกษตรเลยก็คือประเทศยูเครนนะคะต่อมาในประเทศแอฟริกานักเรียนจะเห็นได้ว่าแอฟริกาเป็นทวีปที่ทำการเกษตรค่อนข้างมากนะคะส่วนอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ก็มีการกระจายตัวของการทำการเกษตรมากกระจายตัวกันไป ภาพนี้นะคะเป็นหัวข้อของการกระจายการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และก็ประมงนะคะ ซึ่งนะคะถ้ามองจากภาพนี้นักเรียนพอจะเดาออกไหมว่ามันคืออะไร นะคะภาพนี้ถ้าเราจะสังเกตดีๆจะมีคำว่า coffee โผล่ขึ้นมา ใช่แล้วค่ะภาพนี้นะคะเป็นแผนที่แสดงนะคะประเทศที่มีการปลูกและส่งออกกาแฟมากที่สุดในโลกนะคะเนื่องจากว่ากาแฟเนี่ยเป็นพืชนะคะที่ต้องอาศัยความชื้นนะคะทำให้ประเทศที่สามารถปลูกกาแฟได้มากเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรหรือเขตละติจูดต่ำนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเรื่องของการกระจายการเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การประมงเนี่ยมีปัจจัยที่แตกต่างกันเดี๋ยวครูจะให้ดูไปทีละเรื่องนะคะมาดูเรื่องแรกก่อนพูดถึงการเพาะปลูกนะคะครูจะพูดถึงนะคะพืชที่มีการเพาะปลูกมากที่สุดในโลก 4 อันดับแรกนะคะก็คือมีอ้อยมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีข้าวสาลีแล้วก็ข้าวเจ้า ดูกันค่ะว่ามีอะไรที่เป็นปัจจัยและความแตกต่างนะคะและพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่ปลูกพืช4ชนิดนี้มากที่สุด มาดูอันแรกค่ะภาพนี้นะคะเป็นภาพแสดงแผนที่นะคะประเทศที่มีการปลูกอ้อยมากที่สุดในโลกนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่า มีการกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่บริเวณเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอ้อยเนี่ยเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ในเขตอากาศร้อนนะคะแล้วก็มีความชื้นสูงนะคะบริเวณที่นะคะมีการพบว่ามีการปลูกอ้อยมากเป็นอันดับต้นๆของโลกก็คือประเทศบราซิลประเทศจีนแล้วก็ประเทศอินเดียนั่นเองส่วนประเทศไทยเรานะคะภาคที่พบว่ามีการปลูกอ้อยเป็นอันดับต้นๆของประเทศก็คือบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะค่ะต่อมานะคะก็คือการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะเนื่องจากว่าข้าวโพดเนี่ยเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในภูมิอากาศอบอุ่นนะคะแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้นะคะในทุกระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลจะเห็นได้ว่าถ้าสมมตินักเรียนดูแผนที่นะคะจะเห็นได้ว่าการกระจายตัวของพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเริ่มขยับขึ้นสูงขึ้นแล้วใช่ไหมคะโดยเฉพาะบริเวณประเทศจีนแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองต่อมาค่ะการปลูกข้าวสาลีนะคะเนื่องจากว่าข้าวสาลีเนี่ยเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีบริเวณเขตอากาศอบอุ่นทำให้นะคะพบว่าบริเวณที่มีการปลูกข้าวสาลีเป็นจำนวนมากก็คือบริเวณลัติจูดกลางบริเวณทวีปยุโรปนะคะอเมริกาเหนือแล้วก็บริเวณทางตอนออกของประเทศจีนนั่นเอง และสุดท้ายค่ะการปลูกข้าวเจ้านะคะซึ่งการปลูกข้าวเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะพบนะคะบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการปลูกข้าวเจ้ามากที่สุดนะคะโดยนะคะประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณลำดับที่5ของการปลูกข้าวเจ้านะคะโดยบริเวณที่มีการปลูกข้าวมากที่สุดในประเทศไทยก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ตามลำดับค่ะ จบเรื่องของการเพาะปลูกไปแล้วนะคะต่อมามาเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะคะเขาบอกว่าการที่เราจะเลี้ยงสัตว์ได้สิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของความเหมาะสมในการตั้งฟาร์มนะคะซึ่งนะคะสิ่งที่จำเป็นมากๆก็คือ 1 มีทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์เพียงพอหรือเปล่ามีแหล่งน้ำหรือไม่นะคะ พื้นที่ตั้งมีความลาดชันหรือเปล่าระบายน้ำดีได้หรือไม่และที่สำคัญค่ะต้องไม่อยู่บริเวณที่น้ำท่วมถึงนะคะเรามาดูนะคะภาพนี้นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงโคเนื้อกับอีกภาพหนึ่งนะคะเป็นแผนที่แสดง พื้นที่ที่เหมาะสมแก่การเลี้ยงแพะในประเทศไทยนะคะถึงแม้ว่าทั้งโคเนื้อและแพะเนี่ยเป็นสัตว์ที่ทนต่ออากาศร้อนของประเทศไทยแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างของสัตว์2ประเภทนี้ก็คือ แพะเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องใช้พื้นที่ในการหาอาหารใช่ไหมคะ ดังนั้นพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยไม่เหมาะกับการเลี้ยงแพะ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยยิ่งแล้งมากยิ่งไม่เหมาะกับการเลี้ยงแพะค่ะ เนื่องจากว่าอาหารของแพะเนี่ยจะหาได้ยากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะหัวข้อสุดท้ายคือการทำการประมงนะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับการทำการประมงก็คือต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำต้องมีสภาพอากาศที่เหมาะแก่การทำการประมง แล้วก็การหมุนเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรนะคะ ทางนักเรียนได้เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะบริเวณที่กระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นไหลมาบรรจบกันเนี่ยจะทำให้มีแหล่งปลาชุกชุมนั่นเอง คราวนี้มาดูนะคะสถานการณ์การประมงในประเทศไทย ถ้านักเรียนดูจากกราฟจะเห็นได้ว่าการประมงของประเทศไทยเราเริ่มลดจำนวนลงเรื่อยๆ เนื่องจากว่านะคะจำนวนปลาที่จับได้ในแต่ละปีเริ่มลดลง เป็นผลมาจากปริมาณปลาที่อยู่ในแหล่งน้ำเนี่ยลดลงไป สาเหตุเป็นเพราะอะไรคะ สาเหตุสำคัญของจำนวนปลาที่ลดลงมาจากการกระทำของมนุษย์ โดยเฉพาะเรื่องของการทำประมงเกินขีดความสามารถของตนเองนะคะ และไม่ทิ้งระยะให้ปลาได้ทำการวางไข่ช่วงฤดูวางไข่ทำให้นะคะจำนวนปลาก็ลดลงเรื่อยๆสำหรับวันนี้นะคะ จบบทเรียนเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อในชั่วโมงถัดไปค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน